โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับคู่มือ Nintendo Switch นะฮะ วันนี้จะเป็นการใช้งานแบบว่าเปิดปิดเครื่องแบบง่ายๆนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับการเปิดเครื่องนะครับ เราก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ กดไปหนึ่งทีครับผม ปึ๊บ นี่ แบบนี้นะฮะ ก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับผม วิธีเปิดน่าจะมีแค่ <laughs> วิธีนี้ทีเดียวเนาะ โอเคครับ แล้วก็เข้านะครับ ตัวนี้ก็จะกดที่หน้าจอก็ได้นะครับแบบนี้ นี่ฮะ กดสามครั้งนะครับผม หรือว่ากดปุ่ม A นะครับ นี่ฮะ สามครั้งนะครับผม นะฮะ หรือว่ากดปุ่ม power รูปบ้านตรงนี้ครับ เป็นรูปบ้าน รูปเดียวกันกับรูปนี้นะครับ เป็นรูปบ้านนะฮะ นี่ฮะ นี่รูปบ้านนะฮะ โอเค ปึ๊บ นี่ฮะ กดรูปบ้านนะฮะ สามครั้งนะฮะ นี่ฮะ พอจะครบครั้งที่สามปึ๊บ นี่ฮะ ต้องไวหน่อยนิดนึงนะ ครบปึ้งก็จะเข้ามานะครับผม โอเคฮะ ก็เป็นประมาณนี้วิธีเปิดเครื่องเกมฮะ แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยสิครับ จะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ามือใหม่แล้วอาจจะนึกว่าปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มปิดนะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็น sleep mode ครับ พอเรากดฮะ มันก็จะนะฮะ ดับไปนะครับ พอเรากดปุ่มวิธีเปิดก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ กดรูปบ้านค้างไว้ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือมันจะ sleep หน้าจอไปนั่นเองนะ หรือว่ากดตรงนี้นะครับ กดปุ่มเปิดนะครับ มันก็ดับเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ กดเปิดอีกทีนึงฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะฮะ กดที่หน้าจอ โอเค สำหรับการปิดนะครับ เนาะ ก็คือ อ่า เพื่อที่จะได้ให้เครื่องได้พักผ่อนแบบจริงจังนะฮะ เราก็กดปุ่ม power ตรงนี้ครับ ค้างไว้นะครับ สักพักหนึ่งฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้อ อ่า ประมาณค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับ ที่ผมดูนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับ มาที่ power option นะครับ กด A แล้วก็ตัวนี้ครับ เกิดเลื่อนลงมาแล้ว turn off นะ กด A ชีพก็จะหมุนดับไปแบบนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ วิธีเปิดปิดนะฮะ สำหรับ Nintendo Switch นะฮะ ถ้าชอบถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนฮะ บ๊ายบาย